สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพล คุตอนันต์
ผมชื่อเด็กชายอานันต์ วงศ์สุวรรณ
และผมเด็กชายชัยวัฒน์ เทพิบาลครับ
พวกเราศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียน Wattburaphapittayaram วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องสมุนไพรท้องถิ่นป้องกันยุงร้ายครับ
ลำดับแรกผมขออธิบายที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้ พวกผมอยู่ในอำเภอท่าใหม่เป็นสวนผลไม้ ในฤดูฝนมีความชื้นและมีแอ่งน้ำจึงทำให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง และคนส่วนใหญ่มักจะใช้ยากันยุง ซึ่งเป็นสารเคมีมีราคาแพง บางคนก็ก่อไฟไล่ยุง สามารถทำให้เกิดอันตรายได้ พวกผมจึงมีความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรท้องถิ่นป้องกันยุง จึงนำความรู้มาคิดผลิตภัณฑ์ที่ได้จากธรรมชาติที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย โดยสมุนไพรเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีอยู่และหาได้ง่ายในท้องถิ่นครับ วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของสมุนไพรท้องถิ่นในการไล่ยุง 2. ต้องการทำสมุนไพรไล่ยุงโดยใช้วัตถุดิบทางธรรมชาติ 3. ได้รู้จักนำสมุนไพรท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด 4. ประหยัดและปลอดภัยจากสารเคมีครับ สมมติฐานของโครงงาน 1. สมุนไพรท้องถิ่นสามารถไล่ยุงได้ 2. สมุนไพรท้องถิ่นไล่ยุงและไม่ทำให้ผู้ใช้เกิดอาการแพ้ 3. สเปรย์ใบโหระพามีประสิทธิภาพในการไล่ยุงได้ดีกว่าสเปรย์ใบสะเดาครับ
โครงงานของพวกเราได้ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คือการระเหยและการควบแน่น การระเหยคือการให้ความร้อนแก่น้ำซึ่งจะทำให้กลายเป็นไอ จากนั้นจะใช้การควบแน่นโดยให้ความเย็นแก่ไอจะเป็นน้ำหยดลงมา ซึ่งจะเป็นของเหลว กระบวนการนี้จะเจอได้ในวิธีการทดลองครับ
วิธีการดำเนินการสำหรับวัสดุและอุปกรณ์มีดังนี้ 1. ใบสะเดา 2. ใบโหระพา ซึ่งเป็นตัวแปรต้นในการทดลอง 3. น้ำแข็ง 4. น้ำเปล่า 5. หม้อ 6. ถ้วยแก้ว 7. ฝาหม้อ 8. ขวดสเปรย์ 9 กระบอกฉีดยา และ 10 เตาแก๊ส ส่วนวิธีการดำเนินการมี 8 ขั้นตอน 1. นำใบสะเดาและใบโหระพามาล้างให้สะอาด 2. นำถ้วยแก้วไปวางไว้ตรงกลางของหม้อ แล้วใส่ใบสะเดาไว้รอบๆ 3. ใส่น้ำให้พอท่วมใบสะเดา 4. นำฝาหม้อมาปิดโดยหงายฝาขึ้น 5. นำไปตั้งบนเตาแก๊สใช้ไฟปานกลาง ซึ่งจะเกิดการระเหย จากนั้นนำน้ำแข็งมาวางไว้บนฝาหม้อ โดยจะเกิดการควบแน่นในขั้นตอนนี้ 6. รอให้น้ำเดือด เมื่อความร้อนเจอกับความเย็น จะทำให้กลั่นออกมาเป็นน้ำมันหอมระเหย ซึ่งจะอยู่ในถ้วยแก้ว แล้วตั้งทิ้งไว้ให้เย็น 7. นำกระบอกฉีดยามาดูดน้ำมันหอมระเหย แล้วใส่ลงในขวดสเปรย์ 8. นำมาฉีดบริเวณนอกร่างกายเพื่อป้องกันยุงครับ
หลังจากที่เราได้ผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหย พวกเราได้นำมาทดสอบโดยการเพาะเลี้ยงยุงในกล่อง จากนั้นใช้สเปรย์ฉีดพ่นบริเวณแขน และหย่อนลงไปในกล่อง ใช้เวลา 10 นาที เพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการไล่ยุง พบว่า 1. สมุนไพรทั้งสองชนิดสามารถไล่ยุงได้ 2. สมุนไพรทั้งสองชนิด ไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ 3. สเปรย์ใบโหระพา มีประสิทธิภาพในการไล่ยุงมากกว่าสเปรย์ใบสะเดา ทั้งนี้เพราะน้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพา มีกลิ่นที่หอมฉุน ส่วนน้ำมันหอมระเหยจากใบสะเดา มีกลิ่นที่หอมขมครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องสมุนไพรท้องถิ่นป้องกันยุงร้ายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ